สรุปมาตรการเดือนเมษายนมีเงินเข้ากลุ่มเปราะบาง มีโครงการลดค่าครองชีพในบัตรคนจน เริ่มพฤษภาคมนี้ค่ะดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 8 เมษายนปี 2565 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบุ๋มก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ บุ๋มก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปได้ในทุกๆวันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็วันที่ 8 เมษายน ปี 2565 นะคะ เป็นวันที่ทางรัฐบาลนั้นนะคะ ได้ทำการโอนเงินให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ นั่นก็คือผู้พิการผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดนะคะ เป็นเบี้ยยังชีพนะคะ รายเดือนซึ่งคนที่มีสิทธินั้นก็ได้รับกันทุกเดือนนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วย1นะคะ ก็คือผู้สูงอายุจะได้ในส่วนของตามขั้นบันไดอายุเลยนะคะ 600 ถึง 1,000 บาทค่ะ2นะคะก็คือผู้พิการนะคะจะได้รับเดือนละ 800 บาทนะคะ3ค่ะก็คือเด็กแรกเกิดนะคะจะได้รับ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากทางรัฐบาลนั่นเองนะคะ เดือนละ 600 บาทค่ะต่อมานะคะในส่วนของโครงการคนละครึ่งนั้นก็มีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าทำไมยังไม่เพิ่มโครงการนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าโครงการคนละครึ่งนั้นจะสิ้นสุดใน 30 เมษายน 65 นี้นะคะ เราก็รอสรุปจากทางรัฐบาลนะคะ ว่าจะมีการต่อมาตรการโครงการคนละครึ่งไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องรอสรุปกันอีกทีนึงหลังจากสิ้นสุดโครงการนั่นเองนะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของลดค่าครองชีพในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะโครงการลดค่าครองชีพนะคะในเดือนหน้านะคะก็คือ 1 พฤษภาคมนี้นะคะจะได้รับเพิ่มนะคะในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ซึ่งได้ทุกคนนะคะบัตรละ 100 บาทนะคะเข้าเป็นวงเงิน ช่วยเหลือในส่วนของแก๊สหุงต้มนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เตรียมใช้ส่วนลดได้เลยนะคะซึ่งวิธีใช้นะคะก็ง่ายๆนิดเดียวนะคะ มองหาร้านที่รับบัตรธงฟ้าประชารัฐแล้วก็เป็นร้านค้าที่ขายแก๊สหุงต้มนั่นเองนะคะ แล้วก็จะต้องมีเครื่องรูด EDC เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถใช้จ่ายวงเงินนี้ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะได้รับในส่วนของวินมอเตอร์ไซค์นะคะ จะได้รับส่วนลดค่าเติมน้ำมันนะคะ ช่วยเหลือในส่วนของค่าน้ำมันนั่นเองค่ะ จะต้องเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกแล้วเท่านั้นนะคะ แล้วก็ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ถึงจะสามารถใช้จ่ายวงเงินนี้ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเริ่มในเดือนพฤษภาคม 65 นี้นะคะ ซึ่งเดือนหน้าแล้วนะคะ ก็รอกันหน่อยนะคะ ส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็จะเริ่มในเดือนสิงหาคมถึงกรกฎาคมนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนั้นก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ รอกันเหมือนกันใช่ไหมนะคะ ส่วนคนที่มีอยู่นะคะ ก็โละทิ้งแล้วก็ ลงทะเบียนใหม่ทุกคนเลยทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนหลักเกณฑ์ ก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการประกาศออกมาอัปเดตล่าสุดนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีข่าวใหม่นะคะ บุ๋มก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากพูดคุยนะคะ สอบถามเรื่องราวข่าวสารเรื่องอื่น ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ บุ๋มไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาลมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ